สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ MCOT DOT NET กับผมพีรพล อนุตรโสตหรือโยแวร์นะครับ นาทีนี้คอมพิวเตอร์สวมใส่ที่กำลังโดดเด่นที่สุดของโลก คงหนีไม่พ้นเจ้านี่ฮะ Google Glass ซึ่งตอนนี้มีเพียง 10,000 อันในโลกเท่านั้นเองนะครับ และตอนนี้คนไทยนักพัฒนาแอปพลิเคชันชาวไทยกำลังพัฒนาแอปพลิเคชัน Android ใส่เข้าไปใน Google Glass วันนี้เราจะไปดูกันที่บริษัท Innovation Plus ครับ
Google Glass คือคอมพิวเตอร์สวมใส่แบบสวมหัวและมีจอฉายภาพขนาดเล็กอยู่ทางขวาครับ ให้ตามองเห็นเหมือนเปิดทีวีอยู่ไกลๆโน่น ตรงขาแว่นบรรจุระบบ Android ระบบเดียวกับที่อยู่ในมือถือนั่นเองครับ Glass รับคำสั่งงานด้วยเสียง มีกล้องถ่ายภาพและวิดีโอแทนสายตาของเราได้ นี่เป็น Google Glass 1 ในหมื่นตัวสำหรับนักพัฒนารุ่นบุกเบิกที่ทั้งต้องสมัครและควักเงินจ่ายกันถึงเกือบ 50,000 บาท เพื่อให้ได้มาครองก่อนและลองก่อน อย่างที่บริษัท Innovation Plus ของคนไทย ได้เริ่มทดลองนำแอปที่เขียนสำหรับมือถือใส่เข้าไปใน Glass แล้ว
ก็เป็นมุมนี้ครับ
แอปฝีมือคนไทยตัวนี้ชื่อว่ามายาครับ ถ้าใส่ Google Glass แล้วเปิดแอป มองเข้าไปในจุดที่กำหนดไว้ เช่นป้ายโฆษณา หรือแบนเนอร์บนจอคอมแบบนี้ ก็จะเห็นในจอ Google Glass เป็นภาพพิเศษ เช่นเป็นคลิปวิดีโอ ซึ่งมองด้วยตาเปล่าจะไม่เห็นครับ นักพัฒนาบอกว่ามีโอกาสมากมายสำหรับคนไทยในการสร้างสรรค์แอป ไปใส่ใน Google Glass และเป็นเส้นทางไปสู่ระดับโลกได้แน่นอน
Google Glass เนี่ยมันเป็นอะไรที่ใหม่ แล้วก็ตอนนี้เราเข้าถึงได้พร้อมๆกันทั่วโลก แล้วก็แอปมันมีน้อยมาก เพราะฉะนั้นตอนนี้ทำอะไรเข้าไปเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงที่มันจะเข้าไปอยู่ในระดับโลก นะครับ เพราะ หนึ่งคือคู่แข่งมันน้อย แล้วก็ไอเดียตอนนี้เราเท่าๆกัน ครับ
ในต่างประเทศ Google Glass มีหลายแอปแล้วนะครับ เช่นตัวนี้เชื่อมกับระบบแปลภาษา หันมองอะไรปั๊บจะแปลให้ปุ๊บ ว่ากันว่าถ้าใช้ได้คล่องจริงก็จะเป็นไม้ตายละครับ ปีนี้ Google จะออกกรอบแว่นดีไซน์ใหม่มาให้เลือกซื้อกับเปิดขาย Glass แบบทั่วไป แม้กระแสตอบรับยังไม่100%แบตเตอรี่ยังไม่นานพอ หลายสถานที่ก็ห้ามใส่เข้าเพราะว่ากลัวถูกแอบถ่าย ส่วนคนสายตาสั้นอย่างผมก็ต้องมองผ่านแว่นถึงจะเห็นภาพชัดครับ
หลังจากได้ลองใช้ Google Glass แล้วเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นอนาคตแน่ๆครับ แต่ว่าก็ยังมีจุดอ่อนอยู่บ้างอย่างเช่นเวลาที่ใช้เนี่ย ถ้าเรามองไปตาเราจะต้องละไปจากสิ่งที่เรามองอยู่ตรงหน้าทำให้เราอาจจะเสียสมาธิกับการจดจ่อนะตรงนั้นไปนะครับ และสิ่งที่น่าดีใจคือคนไทยเราเริ่มพัฒนาแอปใส่เข้าไปแล้ว อันนี้ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ ช่วงนี้ไปติดตามข่าวไอทีกับน้องแปมครับ ผมโยแวร์ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาติดตามพาเหรดไอทีกับแปมเปรียพรทรัพย์แสนยากรค่ะ Facebook Data Science เผยสถิติผู้ใช้ Facebook ที่กำลัง in love มักจะอัพเฟซบ่อยขึ้นเรื่อยๆ แต่เมื่อเริ่มคบกับใครแล้วการโพสต์ข้อความจะค่อยๆ ลดลงค่ะ ซึ่งคนมีรักจะเต็มไปด้วยข้อความแห่งความสุข ส่วนคนที่กำลังจะเลิก มักได้ข้อความให้กำลังใจ แล้วค่อยๆ กลับมาอัพเฟซใหม่ราว1เดือนหลังเลิกรา ธนาคารแห่งประเทศไทยไฟเขียวซื้อขายสกุลเงินไซเบอร์ที่มีชื่อว่าบิตคอยน์ได้แล้ว ชี้ไม่ผิดกฎหมายเพราะไม่มีการซื้อขายธนบัตรต่างประเทศค่ะ